ครับสวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับ พบกับผมเด็กใต้หนุ่มเมืองสะตอนะครับ ทางช่องเด็กใต้หนุ่มเมืองสะตอ Channel วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมา พูดเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ เรื่องนี้นะครับ ต้องเท้าความมาจาก การที่ ผมนั้นได้ติดตามข่าวของ การหายตัวแล้วก็ไปเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ ที่ภูเหล็กไฟที่มุกดาหารนะครับ ก็ผมก็ติดตามข่าวมาก็เป็น 90 วันแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยที่จะออกมาพูดอะไรนะครับ แต่เรื่องที่จะผมพูดนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีนะครับ แต่มันจะเกี่ยวกับ เรื่องที่ต่อมานะครับ คือ เป็นเรื่องของ ที่มีสสท่านหนึ่งนะครับ ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่มีคน ไปบริจาคของให้กับ ลุงพลนะครับ ซึ่งเป็นลุงของน้องชมพู่ผู้เสียชีวิตนะครับ ก็จากการไลฟ์สดของสสท่านนั้นนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบขออภัยสำหรับ แฟนคลับของสสท่านนั้นด้วยนะครับ ผมไม่ได้ ไปว่าอะไรท่านนะครับ เพียงแต่ผมมองว่ามุมมองของท่านที่ท่านออกมาไลฟ์สดนั้นมัน ไม่เหมาะสมนะครับ ท่านเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นสสแต่ท่านก็ มา แสดงอาการแบบ พูด บอกว่าเขามาดึงสติคนที่บริจาคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดก่อนเลยครับว่า ของที่เขาบริจาคนั้น เขาบริจาคด้วยใจนะครับ เขาบริจาคจากเงินส่วนตัวของเขา นะครับ สองคนที่เขาบริจาคนั้น เขาไม่ได้เกี่ยวกับคดีนะครับ เขาบริจาคในฐานะที่ ครอบครัวลุงพลเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งในประเทศไทยที่ได้รับความยากลำบากนะครับ ห้องน้ำ ก็ ไม่มีผนังกั้น บ้านก็ไม่มีผนังกั้น คนที่เขาบริจาคเขามองเห็นถึงความลำบากตรงนั้นนะครับ ผมอยากให้ท่านสสเข้าใจตรงนั้นด้วยนะครับ ท่านสสก็ มีเมียมีลูก ท่านสสก็ต้องสร้างบ้านที่มันแข็งแรง ที่มัน กันแดดกันลมกันฝนให้กับลูก ลุงพลก็เหมือนกันก็อยากจะมีบ้านแบบนั้นให้กับลูกสองคน ในเมื่อ ประชาชนเขา มองเห็นความสงสารตรงนั้นเขาก็มอบของให้ ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ดีนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องบอกว่า ลุงพลเป็นฮีโร่อะไรทำไมถึงต้องไปให้ลุงพลได้เหรียญทองโอลิมปิกยังไงต้องไปให้ ผมขอถามหน่อยนะครับ การที่เราจะบริจาคของให้กับ บุคคลคนหนึ่งนะครับ ทำไมล่ะครับ เขาต้องเป็นฮีโร่ล่ะครับ ในความคิดคุณ ถ้าเขาไม่ใช่ฮีโร่นี้เขาไม่มีสิทธิ์ได้รับของบริจาค อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดคือ เงินที่บริจาคเขาไม่ได้ไปเอาเงินของงบของประเทศชาตินะครับ เหมือนกับ เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์เด็กติดถ้ำนะครับเหตุการณ์นั้นนะครับใช้งบประมาณของ ชาติงบประมาณของหลวงไปตั้งเท่าไหร่ครับ มันก็แค่เด็กดื้อที่เขาห้ามและไม่ฟังนะครับออกมา ต้องส่งให้เรียนจบนู่นได้นู่นได้นี่ได้นั่น อันนั้นเขาก็ไม่ใช่ฮีโร่นะครับแต่ทำไมให้ตั้งเยอะทำไมคุณไม่มาดึงสติตอนนั้นด้วยนะครับตอนนั้น รัฐบาลแจกตั้งเท่าไหร่ครับให้ตั้งเท่าไหร่ครับ แต่ตอนนี้กับลุงพลนะครับ ลุงพลเขาคนเขาไปช่วยเขาไม่ได้เอาเงินหลวงไม่ได้เอาเงินประเทศชาติไปช่วยนะครับ ทำไมเรื่องนี้คุณถึงออกมาดึงสติทำไมคุณไม่ไปดึงสติเรื่องโน้นบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ ตั้งแต่ผมติดตามข่าวมา90กว่าวันนะครับ ไม่เคยมี คำว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยหลุดออกมาจากปากของตำรวจเลยนะครับ ผมอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ด้วย ที่เขาบอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยจาก แม่ของ น้องชมพู่เท่านั้นนะครับที่บอกว่าวันที่ น้องชมพู่หายลุงพลมีไทม์ไลน์ที่หายไปช่วงหนึ่งแค่นั้นนะครับไม่ได้มีคำว่าผู้ต้องสงสัยจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคุณสสผู้สูงส่ง ควรรู้ไว้ด้วยนะครับ คุณเป็นผู้ใหญ่ถ้าคุณไม่พอใจข่าวนี้คุณก็เลื่อนไปสิครับคุณก็ไม่ต้องดูคุณก็ไม่ต้องติดตามข่าวแค่นี้มันก็จบ ผมนะครับก็ ไม่ได้ ว่าอยู่จากฝ่ายไหนนะครับ หน้าท่านสสผู้ทรงเกียรตินะผมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับท่านนะครับ แต่ผมอยากจะให้ท่านมองในจุดนี้ว่า ในจุดที่เขาสงสารครอบครัวครอบครัวหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ลุงพลนั้น เขาก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นฮีโร่ และคนเราถ้าจะช่วยใครสักคนคนคนนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่หรอกครับแต่เขา ลำบาก เราก็ แค่อยากจะช่วยนะครับ ส่วนตัวในเรื่องของคดีผมไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกเพราะ ผมก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ แต่ผมมองว่าการที่ มีผู้ใจบุญช่วยเหลือนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ ท่านสสลอง นั่งคิดทบทวนใหม่นะครับว่าสิ่งที่พูดไปนั้น มัน สมควรไหม ผมเข้าใจว่าท่านหวังดี บอกว่าอยากจะดึงสติ แต่ว่า ผู้ใจบุญทุกคนที่เขาบริจาคเขาก็มีสตินะครับ เขาถึงบริจาคและก็เป็นเงินส่วนตัวของเขา เขาไม่ได้ไปผลาญเงินประเทศชาติเหมือนกับกรณีที่เด็กดื้อติดถ้ำนะครับ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ FC ของ ท่านสสก็ไม่ต้องมาลงทัวร์ที่ผมนะครับ ส่วน FC ของลุงพลถ้าเกิดเราฟังที่ผมพูดแล้ว คิดว่า ผมพูด ถูกหรือไม่ถูกใจยังไงก็ ขอไปด้วยนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าการที่ เข้าไปช่วยลุงพลนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมก็ ขอบอกเลยครับว่าขอให้ ผลบุญทุกๆท่านที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของลุงพลนั้นกลับไปสู่พวกท่านให้พวกท่านเจริญเจริญขึ้นนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมตอนแรกก็ติดตามข่าวมาตั้งนานก็ไม่อยากจะออกมาพูด อะไรเกี่ยวกับข่าวหรอกครับ แต่ว่า พอดีมีเรื่องของที่ท่านสสผู้ทรงเกียรติเขามาพูดเรื่องของลุงพลนะครับ มาไลฟ์สด มันดูเป็นเรื่องตลกสำหรับเขานะครับ แต่ ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่สมควรพูดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านนะครับ เพราะท่านเป็นสสท่านเป็นผู้มีความรู้ส่วนผมผู้ด้อยนะครับ เสื้อผ้าก็สกปรกมอมแมมนะครับเพราะผมเป็นคนกรีดยางนะครับ เสื้อผ้าสกปรก ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าที่ผมมาพูดเพราะว่าผม คิดว่าท่านเป็นถึงผู้ใหญ่เป็นถึงสส ท่านไม่น่าจะมา พูด เกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคแค่นี้นะครับ เพราะเป็นเงินส่วนตัวของเขาเขาอยากจะบริจาคก็ของเขาไม่ได้ไปเอาเงินของท่านนะครับ ท่านสสไม่ได้ไปผลาญเงินประเทศชาตินะครับ ท่านสสท่าน ใช้สมองคิดนิดนึงนะครับ ท่านไปดึงบอกว่าท่านจะไปดึงสติ ผู้ใจบุญนั้น ผมบอกว่าเขามีสติครับ ท่านดึงสติท่านนิดนึงนะครับ ว่าท่านสมควรไหมนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่า FC ลุงพลเขาจากที่เคยชอบท่านอยู่อาจจะ ไม่ชอบท่านขึ้นมาได้นะครับคะแนนนิยมท่านอาจจะลดลงก็ได้นะครับ ท่านสสครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ครั้งนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเด็กใต้หนุ่มซอ Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของลุงพลและก็ครอบครัวของพ่อแม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ